มีอยู่ เออ ใส่ไป หากะมาจากโรงเรียนพี่น้อง พู้นน่ะ เอ้า อยากเล่นนำเขาแล้วหั่นเนาะ เห็นเขาฮีดนะ
<laughs>
เออ เพิ่นเห็น
ว่าสิไปรับลูก ตื่นมาแล้วเอาลูกไปปาไว้
ใส่บักหนึ่งเด้อซะ เออ โอ้ย บ่เห็น อันผู้ใดอันไปตัดผมให้พวกมันน่ะบ่ ซะน้อย ซะนี่
ก็ตื่นบ่คือตาแดง
มาดีลูก มาดี
บ่คือเงียบเหงาแท้
มาดี
อ๋อ สิมาปู สิมาปาปูกินน้อย แล้วปูกินน้อยสิหยอกไผบาดนี้ บ่อีลอย ซะน้อย แทน แทนน้อย อีลอยสิมาอยู่พี้ละบาดนี้ สิมาอยู่บ้านปังแหละ โอ้ย ปูกินน้อยสิหยอกไผบาดนี้ ฮะ บ่ บ่เฮ้ย
หยิบน้อยๆ
อีดำเหงาตายแล้วนะ อีดำเนี่ย
เวลาอยู่กับเราอยู่กับหลาน
ไปแล้วครัวก็บ่ได้ไปบ่
น้องแทนสิฮุบมาแล้ว
บ่
บ่ได้ไปมันก็จะซ้ำใจตายแล้วเฮ้ยโอ้ย
จะลืมข่อยละบ่ แทน
นี่นะลูก ปูพี่น้องเนี่ย
บ่ ไป เมือไป
เมือนำปู่นะแม่ลูก เมือนำอีปู่เร็วๆ เมือบ้านโนนสูงเร็วๆ บ๊ายบายลูก จุ๊บๆ พร้อม จ้า โอ้ย สิมาอยู่บ้านปังนะพี่น้องเอ้ย หนูแทนน้อย
นอนทันได้ตื่นนอน
ไป เมือ
ปะ เมือโนนสูงปะ เห็นบ่ ตาเล็กน่ะก็ไม่เห็นงาน
เราสื่อยังเกาะ
ตาเล็ก
นี่
เออ
เฮือนอยู่ไสเนี่ย
เฮือนอะไรนี่ ลงไปทางเฮือนบักดาแล้ว
เอาคือเมือทางพี่
ใกล้กันเฮือนที่อันนั้นเด้ อีนกนั่น
ไปไป
อีนกมันก็เป็นลูกป้า ลูกเพื่อน
เออ โอ้ย พี่น้อง ได้ซ้อนท้ายผู้บ่าว พี่น้องเอ๋ย รู้สึกมีแฮง มีแฮงมากอะ โอ้ย อีผีดิบมึง แนวนี้แหละค่ะ มันขับรถนะพี่น้องเอ้ย
ระวังโทรศัพท์ปลิว
โอ้ย ค่อยๆ มันลงค่อย โค้งอำมาลา หัวล้าน พี่น้องสุขได้เล่าจะเข้า นั่งซ้อนท้ายผู้บ่าว ฟินฟินค่ะ อ๋อ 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 โอ้ย มีใครอยากตบฉันบ้าง โอ้ย
อันนี้เป็นโค้งอำมาลาพี่น้องนี่ นางตกข้าง
โอ้ กำลังทีนี้พี่น้องเอ้ย งามจ้า ไปขี่รถแนมเฮา เขาแนมเฮาเห็นยัง ตลอดเวลาที่เราคบกัน มันสุข
อันนี้จะเป็นคฤหาสน์บ่าวหมี
นั่นเอง เจแล่
เจแล่
ถามเจแล่ของมื้อนั้นคือบ่เห็น
นางบ่ได้ไป
เจแล่ มื้อนั้นคือบ่เห็นเจ้าในงาน ยามกลางคืนน่ะ
เมื่อยพี่น้อง
เมื่อยแต่ยามกลางเว็น
นางหมด
เป็นแม่ครัวแล้วก็เมื่อยพี่น้อง มาแล้วก็ปวดแข้งปวดขา นอน
โอ้ ซุมเฮานี่ก็เป็นแม่ครัวสองงานแล้วเนาะ
สู่นี่นางนี่ไปบ่ได้ สู่นางนี่บ่ได้ ไปสองมื้อสองคืน
บ่ได้พี่น้อง
จนบ่ได้หลับได้นอน
กันยังว่านางมานั่งคำนวณอยู่ว่านางปวดแขนหรือเพราะนางพัดเข่าหรือเพราะว่านางเต้นหลาย นางมานั่งคำนวณอยู่
เอ้า
เต้นอยู่
ขนาดปวดข่อยบ่ได้เต้นก็ยังเมื่อยปวดแข้งปวดขา
มันยืนอยู่เบิดมื้อเนาะ
เออ ยืนอยู่เบิดมื้อขาข่อยนั่นปวดจะมา
ยืนเบิดมื้อ
ก็มาว่าแพ้เด้อเจ๊งานนะวันจันทร์สังฆทานตอนเพล
เออ มื้ออื่นแล้ว เจ๊แหล่บอกว่าเจ๊สีนะมาแผ่วันจันทร์ต้องใส่แผ่ไปล้างถ้วย
มียังงานนะ มียังงาน สิพาลูกสาวไป
จัดมาเด้อ สิไปไลฟ์สด หาไปไลฟ์สดดนแล้ว
ออกมายังเนี่ย
มึงซื้อขากล้องมาละ
สินอนหน้าบ่
ซิมอน ออนไซด์ ย่างมาพี้ดู
สบายดีป้าลุง
ย่างมาพี้
บ่ได้จ่ายหยังดอก บอก โอ้ สยองสินคือเก่า
โอ้ย บ่ใส่เกิบอีกแล้ว โอ้
ใส่เกิบ
ตอนมานอนว่าได้ท้อง
<laughs>
มานี่ สู้มานี่
มาพี
มา นี่ เริ่มออกมานอนนาแล้ว ถ้าเฮ็ดบ้านใหม่แล้วก็สิมาอยู่นี่
อ๋อ
เฮ็ดนาปีนี้ก็ว่าสิมาเฮ็ดอยู่นี่
เฮ้ย สรุปแล้วบ้านไผ
บ้านพักเด็ก บ้านพักเด็กกำพร้า น้องลิงก็มาอยู่นี่
เออ พ่อแม่ยังเบิด เออ
เพราะว่าปีหน้า เบิดปีหน้า เขาเฮียนปีสิมานี่คือสิเมือเขาอยู่นาห้วยปังเด้ ปีนี้อยู่นี่ แล้วบัดบ่มีรถถีบขี่ บ่มีจักรยานขี่
ก็เลยสิมาขี่ซาเล้ง
ก็เลยว่ามาเฮ็ดนาอยู่นี่เด้อ คันอยากได้รถถีบเดี๋ยวสิซื้อให้ เลยสิมาอยู่นี่ว่าซั่น ซุมื้อนี้มานอนแล้ว
แนวนั้นติ
เจ๊อำมาลาบอกไล่แม่ ไล่เจ๊แหล่ไปสีข้าวมาให้ มากินข้าวเบิดหลายสอบแล้ว
มื้อนี้ก็นินทาเพิ่นอยู่เบิดมื้ออยู่
ขับบ่ได้โคนะ
เออ ตื่นมาแล้วเอาลูกมาฝากไว้
นินทาอยู่ว่าเจ๊แหล่คือเลี้ยงลูก
ยังเมืออาบน้ำบ่หม่องใดนี่นะ
เออ อาบน้ำมาเปลี่ยนชุด
อันหม่องใดนี่ใด
เออ
จะไปอาบไวแท้
ว่าถ้าบ้านใหม่แล้วก็สิมาอยู่นี่ว่าซั่น จองห้องหนึ่ง
แยกกันพี่น้อง เพราะว่าเตียงน่ะมันนอนบ่ได้หลายคน
เอ้า
ผู้หนึ่งก็มานอนนำป้า ผู้หนึ่งนอนอยู่นี่ก็แยกกัน
อยู่นี่ก็สี่ละห้าคนละ
ห้าคน ผู้ที่จูหน้าโทรทัศน์
ถ้าบ้านใหม่แล้วก็ว่านอนคนละห้องว่า
รอให้บ้านบ่มีแล้วนะพี่น้อง
จองรถห้องแอร์
สงสัยบ่ได้มาแต่ลูกมันแม่มันมา
ก็มาเบิดแล้วนะเจ๊เฮา
เออ
มาบ่เป็นหยังสีเข้ามาพร้อม
เออ
ถอดผ้ามานำเนาะ
นี่ อันนาง อันนี้ก็ตะเก้านะ มาอาทิตย์หนึ่งละเมือ บ่พออาทิตย์หนึ่งละเมือ ซุมื้อนี่ 2-3 อาทิตย์ก็บ่กลับ
รอบนี้มาโดนอีหลี
เออ บ่ไปเห็นหยังเพิ่นนางยังบ่กลับ นางบอกว่าแต่กี้น่ะนางว่าเป็นหมู่กันเนาะ ซุมื้อนี้
เป็นครอบครัวบ่
แม่เลยถาม
อ๋อ
ว่าแม่เจ้าชื่อหยัง เว้าไปเว้ามาแม่มันฮู้จักกันกับแม่เพิ่น
เอ้า
ว่าเป็นพี่น้องกันว่าซั่นว่า เออ นางเลยบ่กลับเลยบาดนี้
<laughs>
เอ้า แม่เจ้าเสื้อสายน้องให้ปังบ่
แม่น
เอ้า อีหลีนี่
เอ้ยน้องแล้วนะให้ปังเบิด เออ
กับพี่น้องอยู่ไทยน้อยปังเบิด
เออ
แม่นะห้อยปังเบิด
แม่เขาปังจันทร์ให้แม่นเบิด แม่น้องเพิ่น แต่แม่เลยถามว่า
นางว่าได้ฮู้บ่ ยามกินจะมากินนี่ ยามเฮ็ดนากูก็สิเมือมัน
เอ้า
นั่นแหละคนอยู่เป็น
ออกมา ออกมาหน่อย
แต่กี้มาแรกๆ อีแม่ลาวบ่ฮู้จักว่าลูกเต้าไผ นึกว่าเป็นหมู่มาอยู่ซื่อ พอเราถามถึงชื่อแม่แล้วเราฮู้จักกันแล้วว่า เออ
แต่แม่นคนบ้านห้วยปัง
เออ คนห้วยปังก็เป็นเอื้อน้องกันว่าซั่น
เสื้อสายกระเทย
อยู่ไสก็หากันพ้อ ทั้งๆที่บ่ฮู้จักกันมาก่อน เจน้ำน่ะเอ้ยน้อง
อ๋อ
ตระกูลทั้งนั้น จังหวะเฮือนติดกันเห็นบ่
มื้อนั้นน่ะ มื้องานน่ะบ่ได้เห็นไผน่ะ บัดเห็นน่ะไปเห็นอยู่รูปถ่ายผู้ใด
ใกล้สุดก็จะพวกเสาทนเสาหมอกพวกอันนี้
มื้องานเปิดโรงงานนะ
มื้องานใส่ งานเปิดโรงงานนะ
เออ บ่ได้ เฮาบ่ได้เห็นกันเนาะ แต่ว่าเฮาไปเบิ่งอยู่รูปพู้น ผัดเห็นมาหลายคนเติบเนาะ เออ <laughs> ตอนอยู่ในงานบ่ได้เห็นกัน บ่ได้ฮู้จักไผ
จักไผเป็นไผ
อ่ะ เจ๊ต้อยได้ถามหาเจ๊แหล่นั่งอยู่ไสว่าซั่น เอ้า บ่ได้เห็นตั้งแต่เข้ามาผู้ใดวะ
เขาใส่ลายมาเจ๊แหล่คำมาอยู่หน้าฮ้านแล้วมั้ง ก็ใส่ก็ไปพ้อนี่ เดิกมาเดิกมายังหาบ่เห็นว่าซั่น อ้าว ไปทางไหน
คือบ่เห็นเต้น เต้นอยู่บ่
บ่ได้ไป
ว่าแล้ว
หมู่สิบ่ลงว่างานมันหรู
นางมันหรู นางบ่มีสุดใส่
นางบ่กล้าย่างพรมแดงจ้า
นางบ่มายืมสุดอำมาลานี่ใส่
ผีมันหลายพี่น้อง ผี เมื่อยเนาะ ขึ้นมาละกะ อู้ย ปวดแข้งปวดขา
จนค่ำผมบ่จังได้ขึ้นมานะ
มาแล้วก็ อันที่จะมาเบิ่งเขาก็ไปซุบย่ำขึ้นตู้อีกเด้บัดนี้นะ พาไปยืนนั่งมาลำดับภาษายุบเยื่อเหยื่อให้ซื่อๆก็เมื่อยเพราะว่าเบื่อสิครบตู้
<laughs>
ว่าก็นั่ง
กูเองแหละตื่นแต่เช้า
เนาะ
ตาอีต้นเขาแบบว่ากองกินสะเลยนะ
มีคนเก็บเด้
โอ้ ได้นอนหน่อยเดียวก็ไปงมเก็บ
โอ้ย มาแตกละแตกไปเบิดนะ คนก็ได้
ไปแล้วก็ไปเบิดนั่นน่ะ
อ่ะ
อย่าว่าสองคนไปเฮ็ดกินตอนกลางคืนบ่มีก็ยังว่าของมันจังเหลือนะ
มันบ่มี เอาเขาเจ้าก็เมือผัดคันมาผัดมาม่วนน่ะเด้บัดนี้
แม่น ฮอดยามมาม่วนแล้ว
แม่นแม่น
บ่มีแม่ครัวจึง ไปก็ไป ไปไปมันนะ ไปก็เมื่อยเลยเด้ งอมแงมงอมแงม
ของเตรียมงานสองมื้อเนาะ มันก็เมื่อยแล้ว
ไปตั้งแต่ 8 โมง 9 โมงเช้า จน 8 โมงปลายค่อยมาบ่เห็นสิ
พนักงานเขาไปนอนสองคืน
อื้อหือแม่น
แล้วมื้อหน้าก็ไปใหม่อีก
เมื่อยที่สุดคือพนักงานนั่นแหละ
บ่ได้นอนสองคืน แต่ว่าเขาหยุดให้ 3 มื้อ
อ๋อ
หยุดงานให้ 3 มื้อ
บ่ได้ให้มันน้องพักผ่อนนะ
เพิ่นบอกหยุด 3 มื้อ
อายุ 3 มื้อก็โอเคอยู่ เข้าไปห้องน้ำไปแม่นอันที่กดชักโครกนั่นกองอยู่พื้นปูใช่แม่นซะ <laughs> โอ้ยอ่ะ เขาเมาหั่นแหละ เขาเข้าไป อย่ามันไปพิงหั่นนะ มันอย่ามันเซใส่ แล้วมันตกลงจากบ่อนที่กดชักโครกนะ เรียบร้อยเลย <laughs> คักขนาดเลย
แม่นหรือบ่แม่นบ่แม่นเขา
ไปเฮ็ด
บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังกันบ่จัก
เคย
เอ้า
อิหยังกันคิดไปมากมาย
เอ้า ผู้ชายมันก็หลายได้คืนนั้น
ปาด ตกคือสิโพดแท้
สิหลายกว่าอยู่เนาะ
ผู้ชายหลาย มื้องานนะ ชายหลายอีหลี
แต่ที่เห็นๆนะ
เห็นแต่เจ้พอลล่าบอกว่า อู้ ผู้ชายอ่อยกระเทยอีกแล้วว่าซั่น ถอดเสื้ออ่อย
เฮ้ย โซ่ซิกแพคกูก็สิบ่ว่าดอก
โซ่ขี้โผ
โซ่ขี้โผ
มันบ่มีซิกแพคบ่เจ๊
บ่มี บ่มีซิกแพคได้
แต่ว่าลายก็ลายบ่มาตรฐาน ลายซักบ่แล้ว
มันเจ็บ
ดึกๆ ดึกๆ มาผู้ชายถอดเสื้อเบิดบ่
ถอดเบิด
เขาเจ้าโซ่ลายเขาเจ้า
อันใดก็บ่ตลกซ้ำบักกะเติ้ลมันตกเวที
ฮะ มันตกติ
ตกบุ่มลงมาโลด คือสิแม่นคิดว่าเป็นทางย่างมั้ง
เอ้า
มันตกเวทีถึงบ่ฮู้แต่มันตกเวทีนะ
เมา เมาแท้เมาว่า
ลินะบ่ได้ยากเนาะ
เอ้า
เอาดียังบ่ได้ยาก
มันตกเวที คือแบบย่างไปแล้วก้าวแล้วก็ตกลงเลยได้ไหม หรือว่าเป็นเวทีบ่เมาแฮง
มันเมาแฮง
แล้วย่างไปแล้วก็
ย่างไปเลยตก
ถ้าอยู่เวทีมันก็บ่ได้สู้
ดาวเต้นที่เต้นคู่กันกับสองเจ๊หั้นเด้พี่น้อง จะเป็นมาเต้นเก่งอะไรอะหรอ
มักม่วน
เออ
ได้กินเบียร์แล้วซิมมาเท่าไรละ
อ๋อ
สิล่มมันง่ายเบียร์
ล่มบ่ได้เด้อ
นางจ่อยกับมั่วทั่ววงหากบ่ได้เป็นหยัง
แล้วปลอดภัยบ่
บ่ ย่านมันหีเขี้ยวแหละ ย่านมันไปอันมั่วกับเขาน่ะนะ ตามถามหาอยู่ เฮ้ย ลูกสาวไปทางใด แนมหามันตลอด
พักแล้วไปทั่วเบิด ไปนั่ง
จักอยู่ไส
ไปเรื่อย
ลืมหัวหน้าได้เนาะ
อ้อยลืม มันยังไปเว้าอยู่ได้ว่า โอ้ย หัวหน้าพามาไวโพด มันว่า ป๊าด
เสียดายเลยหั่นเนาะ
เสียดาย นางกำลังกินแซ่บ
บ่อยากมาหรอก
ก็บ่บอกกันจ้าเอ้ย ย่างเมือซะเด้อ
มันมีผู้พาอยู่นะอยู่
บ่ คันไปว่ามาแล้วก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ย สิเมือแล้วบัดนี้
แยกย้าย
แยกย้าย มื้ออื่น
เอาบ่ว่าสิไปมื้อฮือ
มื้ออื่นงานกินฟรีอีก
เมือแล้วค่ำแล้ว โอ้ย งานนะ
สบายดีพี่น้อง จ้า เมือจ้า